อืม อืม อืม
ครัวอยากกินตำแต่เหิงมันกุ้งสดนานแล้วบ่ได้กินเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดจุกุชน มื้อนี้มาพบกับซ่อง
สาวในพาแซ่บอีกแล้ว
ซ่องสาวในพาแซ่บมากิน
นี่จะพามากิน
ตำกุ้ง
ตำ
สดพี่น้องเว้ยเผ็ดๆน้ำปลาร้าหลายๆเก้าตำใส่มะกอก
โอ้ย
ใส่นี่พี่น้องมะกอก
คอยชิมเลยได้ไหม
ผักสดแคบหมูมา
น้ำปลาร้าแบบเผ็ดนัว
ยาว แซ่บนำกันพี่น้อง
มามา
ลงมือ
เกาะจาส้มเด้อ
มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
ยางกรอส้มเด้อ
อืม อืม
ข้าวปุ้นก็มีนะ ไทยเผ็ด
อืม
ทำประจำเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดเด้อ
ปลาจ้ะ
อืม ตำใส่มะกอกเหรออืม
รสเด็ด อืม
อืม
อืม ผักขนาดพี่น้อง กินแก้หนาวพี่น้อง
เหงื่อแตกแม่
หนาวหนาวไม่จะกินแบบเผ็ดเนาะเหมือนกัน อืม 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 หนาวหนาวโอ้โหน้ำน้ำหนาว หนาวเอง
แต่ในอาบแล้วเด้อ ข้าวปุ้นก็มีนะ เอาบ่ เอามาละ
อืม
ข้าวปุ้นก็มีเลยนะ
อืม
ครัวอยากกินตำแต่เหิงแล้วพี่น้อง ตำมันกุ้งสดนานแล้วบ่ได้กินเนาะ
อืม
อืม อืม
กุ้งมันสดแห้งพี่น้องใช่ป่ะ
อืม อืม อืม
อืมมะกอก ฤดูนี้ฤดูมะกอกไหมเนาะหลาย
อืม
อืม
อืม อืม แบบ อืม ข้าวก็ไม่ลองไปมันเย็น มือเย็น ปลาปลาเหงื่อออกแล้ว อืม อืม
อืม ตำกุ้งสดแก้หนาว
อืม อืม
อืม
จัดสองตัว อืม เก็บหมูกรอบมาก ทุกตัว
กุ้งมันสดแห้งเนาะ
อืม อืม มาผมนะ
อืม เดี๋ยวนะ รสเปรี้ยวหวานมะกอกใส่มะกอกมันก็คักไปหน่อย เนาะนมนะ
อืม เนาะ
อืม
อืม แซ่บมากเลยทุกคน อืม แล้วก็ อืม อืม
น้ำปลาร้าพี่น้องคือเกาเครื่องเทศเต็มมาเนี่ยปรุงมัดผักมัดบ่เลยพี่น้อง
โอ้ยแซ่บ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องสองสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเอา กราบสวัสดีสบายดี
สวัสดีค่ะ